สวัสดีค่ะ วันนี้มีไม้จัดเซตมาแบ่งนะคะ ก็พบกับสวนสานิตบอนสีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เป็นไม้จัดชุดราคาจะรวมส่งแล้วนะคะ มีทั้งโอนแล้วก็ปลายทาง วันนี้เป็นชุด4ต้นนะคะ ชุด4ต้นวันนี้มีเป็นไม้มีชื่อนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้มีหนูไม่แน่ใจว่ามีกี่เซตนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เป็นชุดนะคะ ชุด4ต้น290 บาทนะคะ ปลายทางเป็น310 บาทนะคะ ใครรับชุดไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ วันนี้มีมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ หนูอาจจะ ไปอาจจะ ไม่ได้ช้ามากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปนะคะ พี่ๆทันแชทไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ อาจจะพูดเร็วไปต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาสมิงนะคะ1ต้นนะคะ นี่ค่ะเขาสมิงกัดสีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีขวัญดาวนะคะ เปิดๆแบบนี้ค่ะ1ต้นนะคะ อันนี้จะเป็นรัตนสินนะคะเขาป้ายนะคะ แต่ว่าเขาป้ายน้อยนะคะ นี่ค่ะ แต่ต้นใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ1ต้น แล้วก็มีหนุมานจองถนน1ต้นนะคะ เซตที่1ค่ะ ต่อไปเซตที่2นะคะ เซตที่2เดี๋ยวเอาใบล่างออกก่อนนะคะ เซตที่2จะมี อันนี้จะเป็นหนูไม่แน่ใจชื่อนะคะอันนี้ค่ะ แต่มันสวยนะคะ แอบติดด่างเปิดๆนิดนึงนะคะพญามน1ต้นนะคะ องคุริมาน1ต้น แล้วก็จะมี อันนี้เป็นสุวรรณภูมิค่ะ1ต้น เซตที่2ค่ะ ต่อไปเซตที่3นะคะ ก็จะมีรัตนสิน1ต้นนะคะ แล้วก็มีขวัญดาว1ต้นนะคะ ขวัญดาวเปิดสวยมากนะคะ มีเม็ดมาแล้วนะคะ แตกกอดีแล้วก็สังเกตนะคะ ขวัญดาวใบดกมากๆนะคะนี่เซตที่3แล้วก็จะมีเมืองสีชน1ต้นค่ะ เมืองสีชน อันนี้นะคะหนูไม่รู้ชื่อนะคะ มันเป็นแบบมีลูกสองต้นใน1กระถางนะคะ เป็นบอนกาบ1ต้น แล้วก็บอนใบยาวๆ1ต้นนะคะ อันนี้เป็นเซตที่3ค่ะ ต่อไปเซตที่4นะคะ สวยมากเลย เซตที่4มีไทยนิยม1ต้นนะคะ แอบติดด่างๆป้ายๆเขียวๆมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแสงกระปะพฤกษ์1ต้นนะคะ อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่มเหสวน1ต้นค่ะ แล้วก็จะมี เดือนกรกฎาคม1ต้นนะคะ เซตที่4ค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่5นะคะ เซตที่5อันนี้เป็นสุดปรารถนานะคะ1ต้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีองคุริมาน1ต้นนะคะ มีอันนี้1ต้นค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ ไปเจอมาอีก1ต้น อันนี้เป็นลูกไม้เปิดๆนะคะ ตัดขอบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกุมภกัน1ต้นนะคะ กุมภกันเริ่มกัดลายมาแล้วนะคะ เซตที่5ค่ะ ต่อไปเซตที่6นะคะ เซตที่6มีสุโขทัยนะคะ สุโขทัยจะเป็นใบยาวแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสุโขทัย2นะคะ โตมีหูใต้ใบ ต้นแม่ก็จะเป็นแบบที่หนูเคยให้ชมเลยนะคะ สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ถ้าใครอยากชมแม่พันธุ์สวยๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่สวยมากนะคะ น่าจะสวยมากๆเลยช่วงหน้าฝนหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าหนาวบอนเขาก็จะ มีใบน้อยลงนะคะ เพื่อรักษาหัวของเขานะคะ นี่ค่ะ ลดการคายน้ำค่ะใบน้อยลง อันนี้ก็จะเป็น ไทยนิยมนะคะแอบติดป้ายมาด้วยนะคะ นิดๆนะคะ แล้วก็เป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์นี่แบบนี้เลยนะคะ หนึ่งต้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็จะมีจอมทัพหนึ่งต้นค่ะ เซตที่6นะคะ สวยมากค่ะ คุ้มมาก คือตอนนี้บอนเก่ากำลังเป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่าเขาใบสวยแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ แข็งแรงดีด้วยนะคะ ต่อไปเซตที่7นะคะ เซตที่7โอ้พญามนต้นนี้สวยมาก มีพญามนหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีไก่อัมพันธ์หนึ่งต้นค่ะ อุ้ยอุ้ย มันชอบใบเกี่ยวกันนะคะ บางทีเราวางติดกันเกินไป ไก่อัมพันธ์หนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะมีจอมทัพหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ หนูขออนุญาตไม่ยกนะคะ กลัวมันจะไปเกี่ยวกันใบหักนะคะ บางทีกลัวจะหัก แล้วก็มีเท้าจันทชนหนึ่งต้นนะคะ ป้ายนิดๆนะคะนี่ค่ะ นี่เซตที่7นะคะ ต่อไปเซตที่8เลยนะคะ เซตที่8นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์หนึ่งต้นนะคะ ชมพูทวีปหนึ่งต้นนะคะ ในเซตก็จะได้ไปตามนี้เลยนะคะ ได้ต้นตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หนูขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่า หนูชอบสับสนนะคะ แล้วก็ส่งให้เผื่อ คือเคยส่งผิดไปหนึ่งครั้งนะคะ เนื่องจากการเปลี่ยนเนี่ยแหละค่ะ ก็เลย ขายเป็นชุดเลยนะคะ ก็จะได้ต้นในนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าบางทีพี่ๆเปลี่ยนต้นอย่างเงี้ยหนูลืมนะคะ ลืมจริงๆค่ะยังอายุไม่เยอะนะคะ แต่ว่าลืมแล้วนะคะ อันนี้สุวรรณภูมินะคะหนึ่งต้น แล้วก็มีอันนี้ ไม่แน่ใจชื่อนะคะ อันนี้หนึ่งต้นนะคะ เซตที่8ค่ะ อันนี้ลืมบอกชมพูทวีปนะคะ ป้ายแล้วนะคะ ต่อไปเซตที่9นะคะ มีสาวโพธารามหนึ่งต้น สาวโพธารามเริ่มกัดผ้ามาบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาจะกัดขาวนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะสี อันนี้สีแดงนะคะ นึกสีไม่ออกเนี่ยค่ะแจ่มๆเลยนะคะหนึ่งต้น แล้วก็สุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ สุนทรภู่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สุนทรภู่กัดสวยมากนะคะ เดี๋ยวยังไงหนูจะพาไปดูต้นแม่พันธุ์อีกทีนะคะ ถ้าใคร หรือว่าถ้าใครมีรูปมีอะไรอย่างนี้ก็มาแบ่งปันกันได้นะคะ อันนี้เป็นสุโขทัย2นะคะหนึ่งต้นใบยาวนะคะ เซตที่9ค่ะ ต่อไปเซตที่10นะคะ เซตที่10มีไก่อำพันหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมี มงกุฎเพชรหนึ่งต้นหนุมานออกศึกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ เป็นกิรินีแผงนะคะ แต่มันเริ่มกัดสีแล้วจะทรงใบสวยนะคะ อันนี้เซตที่10ค่ะ ต่อไปเซตที่11นะคะ มีนางจามเทวีหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีชมพูทวีปนะคะ นี่ค่ะป้ายนะคะใบไม้สวยมากนี่ค่ะ แล้วก็จะมีสุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ มีม่านนางพิมพ์เริ่มกัดแล้วนะคะหนึ่งต้น ม่านนางพิมพ์เขาหรือว่าบางคนเรียกว่าไก่ชวนประคองนะคะ ตัวเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เซตที่11ค่ะ เซตที่12นะคะ มีมงกุฎเพชรหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีขวัญดาวนะคะ เปิดแบบนี้ค่ะหนึ่งต้น แล้วก็จะมีอันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะหนึ่งต้นนะคะ แต่ต้นสวยแล้ว หนูว่าต้องออกแดดเยอะๆนะคะ แต่ชุดนี้ แดดไม่ค่อยมีนะคะ หน้าหนาวนะคะ แล้ววันสองวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี อันนี้หนูไม่แน่ใจชื่อนะคะ หนูขายเป็นไม่รู้ชื่อไปแล้วแล้วกันนะคะ กลัวกลัวบอกไปแล้วผิดนะคะ อันนี้เซตที่12ค่ะ ต่อไปเซตที่13นะคะ13ก็จะมีหงเหิน1ต้นนะคะ นี่ค่ะ มาตามคำเรียกร้องนะคะ หงเหินเพราะว่ามีถามกันมาเยอะนะคะ หงเหิน1ต้นนะคะ สวยนะคะ หงเหินแล้วก็จะมีเศรษฐีสุพรรณ1ต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอันนั้นค่ะ จุดๆนี้มันไม่ใช่ที่ใบนะคะ เป็นซากแหนที่มันติดอยู่นะคะ อันนี้เป็นเท้ากระบินพรมนะคะ แต่ว่าแบบไม่ป้ายนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีนางจามเทวี1ต้นค่ะ เซตที่13นะคะ ต่อไปเซตที่14มีเท้าหิรัญพนาสูร1ต้นนะคะ ป้ายแล้วนะคะ สวยเลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ไม่รู้ชื่อนะคะ คือมันมีชื่อเนี่ยแหละค่ะ แต่หนูลืมไปแล้วนะคะ <laughs> บางทีป้ายมันลบนะคะ แล้วก็มีสุนทรภู่1ต้นนะคะ มีหนุมานนะคะ1ต้น นี่มีหูใต้ใบด้วยนะคะหนุมาน1ต้นหนุมานอมพานะคะ เซตที่14ค่ะ ต่อไปเซตที่15นะคะ15มีหนุมานออกศึก1ต้นนะคะ อันนี้จอมทัพนะคะ อันนี้เป็นสีลำพูนนะคะ1ต้น แล้วก็มีเศรษฐีสุพรรณ1ต้นค่ะ เซตที่15นะคะ ถ้าใคร ฟังไม่ทันนะคะ ค่อยๆกดเลื่อนดูใหม่ได้นะคะ นี่ค่ะ หนูกลัวว่าคลิปมันจะนานเกินไปนะคะ ไปค่ะเซตที่16ค่ะ ต่อไปเซตที่16นะคะ16ต้นนี้สวยมาก มันเป็นนางกิรินีแผงนะคะ แต่ว่าทรงใบมันยาวสวยแล้วก็ที่สำคัญใบแข็งนะคะ แล้วก็มีเทพสายลุงแบบไม่ด่าง1ต้นนะคะ แต่กาบด่างนิดๆนะคะนี่ใบนี้นะคะ แต่มันไม่ด่างนะคะ หนูตีไปให้ว่าไม่ด่างนะคะ แล้วก็มีแม่กอง1ต้น แม่กองต้นนี้จะมีตำหนินิดนึงคือตรงนี้ค่ะ ใบมันไหม้นะคะ แต่ว่าไม่มีผลอะไรนะคะ แต่ว่ามันคือมันแข็งแรงนะคะ มันนอกตู้มา อันนี้ค่ะ อยู่นอกตู้มา นานแล้วนะคะนี่ค่ะ จากใครสนใจนะคะ แล้วก็จะมีสุดปรารถนา1ต้นค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ เซตที่16ค่ะ ต่อไปเซตที่17นะคะ วันนี้มีมา17เซตเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปีกนางฟ้า1ต้นนะคะ นางจามเทวี1ต้น แล้วก็มีเท้าฮิรันพนาศูนย์1ต้นนะคะ ป้ายมาแล้วด้วยนะคะ อันนี้รัตนพล1ต้นค่ะ เซตที่17ค่ะ นี่นะคะ วันนี้มีมา17เซตนะคะ เซตละ290 บาท ปลายทาง310 บาทนะคะ ใครสนใจเซตไหนก็ทักมาแจ้งได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะอ๋อเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูปลูกต้นไม้นะคะ ว่าปลูกเปลี่ยนกระถางยังไงนะคะ เดี๋ยวหนูมาแนบให้ท้ายคลิปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็กำลังปลูกกันอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้จะปลูกกระถาง4 นิ้วก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะกระถาง4 นิ้วกำลังใส่กันอยู่นะคะ อันนี้เป็นต้นกล้านะคะนี่ค่ะ อันนั้นหญ้ากำลังถอนอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวหนูจะพามาเปลี่ยนกระถางอะไรนะแบบเนี้ย6นะคะ 5.5 ค่ะ อันนี้ไม่ถึง6นะคะ ก็จะขยับตั้งแต่กระถาง4ขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ก็คือเปลี่ยนกระถางได้แล้ว เดี๋ยวจะให้แม่เปลี่ยนให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนช้าๆนะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ดินก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ใส่ ของหนูเป็นดินใบก้ามปูนะคะ แต่ว่ามันเป็นใบหมักหมมนะคะ แล้วก็มีดินผสมนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นใบหมักหมมนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็อ่ะแม่ทำเลย ค่ะหนูทำสองมือไม่ได้ค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะ อุ้ยเร็วจัง เอาใหม่ <laughs> นี่นะคะ แม่ตำๆหน่อย นี่นะคะ นี่ใบพวกใบเหลืองอะไรอย่างนี้ก็ตกแต่งเอาออกนะคะ เนี่ยค่ะ เอาออกจากกระถางนะคะ ดันตรงตูดเนี่ยค่ะ ดันตรงรูตรงนี้นะคะ ชึบแค่นี้ค่ะ รากมันเยอะแล้วนะคะ อันนี้คือรากเยอะมาก แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ดินเก่านะคะ ถ้ามันเป็นเหลวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาออกนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ถ้าที่หนูทำนะคะ แล้วก็ใส่ดิน ใหม่เข้าไปให้เต็มนะคะ ที่สาเหตุที่ไม่ค่อยเอาดินเก่าออกเพื่อให้มันเขาเรียกอะไรกระเทือนน้อยที่สุดนะคะ ให้มันแบบว่า เพราะว่าการเปลี่ยนกระถางมันจะมีเฉาอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้เป็นพันหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่มาดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนกระถางปุ๊บยาเราก็ใส่สตาร์เกิลจีนะคะ เดี๋ยวเราสู่ใส่ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนแค่นี้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ใส่แค่นี้ ก็ใส่สตาร์เกิลจีนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวดินเสียนะคะ นี่ค่ะ ใส่แค่นี้พอนะคะ ไม่ได้กะประมาณเมล็ดนะคะ ใส่นิดเดียวพอนะคะ แค่นี้แล้วก็หล่อรดน้ำให้ชุ่มนะคะรดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วก็ ถาดใส่ถาดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถาดแบบหนูก็ได้นะคะ หล่อน้ำหรือว่าเป็นกะละมังเป็นขันก็ได้ค่ะ หล่อน้ำสักครึ่งกระถางนะคะ วันแรกที่ปลูกครึ่งกระถางเลยนะคะ ให้เขา ดูดขึ้นมาให้ดินมันอิ่มตัวก่อนนะคะ ให้ดินมันชุ่มอิ่มตัวก่อนค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ช่วงที่ปลูกแรกๆก็เอาไว้แดดรำไรไปก่อนนะคะ ให้เขาติดตัวใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครจะเปลี่ยนกระถางก็แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าที่หนูส่งไปจะเป็นกระถาง4นะคะ อันนี้จะเป็นกระถาง 5.5 นะคะ หนูจะค่อยๆขยับไซส์ไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ